เป็นรางวัลจากงาน Chelsea Flower Show ครับซึ่งเป็นงานที่ งานแสดงสวนแล้วก็พันไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับแล้วก็เราจัดสวนในหมวด Sanctuary Garden ได้รางวัล Silver Gilt เหรียญเงินอมทอง
อมทอง
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในบรรยากาศของสวนที่ร่มรื่นแล้วก็สวยงามน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราได้ออกมาอยู่ในสวนก็ถือว่าเราออกมาได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์หรือแม้กระทั่งคอนโดหรืออยู่ในห้องนะครับคุณก็สามารถที่จะเติมสีเขียวของต้นไม้นะครับเพื่อที่จะให้เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติได้มากยิ่งขึ้นได้นะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับนักออกแบบและจัดสวนนะครับคนไทยที่เขาไปคว้ารางวัลในระดับโลกมาสดๆร้อนๆนั่นก็คือรางวัล Chelsea Flower Show นั่นเองนะครับที่มาที่ไปของการส่งงานเข้าประกวดแล้วก็รวมไปถึงแนวคิดของผลงานของเขาจะเป็นอย่างไรนั้นต้องมาติดตามกันในบุรินทร์เจอนี่ครับ ครับและตอนนี้ก็อยู่กับคุณบอยและคุณพลอยนะฮะสวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ Burin Journey นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านก่อนที่ไปคว้ารางวัลในเรื่องของการจัดสวนถึงระดับโลกเลยอยากให้พูดถึงรางวัลหน่อยหนึ่งว่าได้รางวัลอะไรมาแล้วก็เป็นการประกวดอะไรครับ
ครับเป็นรางวัลจากงาน Chelsea Flower Show ครับซึ่งเป็นงานที่ งานแสดงสวนแล้วก็พันไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับแล้วก็เราจัดสวนในหมวด Sanctuary Garden ได้รางวัล Silver Gilt รางวัล เงินเหรียญเงินอมทอง
อมทอง
เงินอมทอง
โอ้โหนี่แบบว่าไม่ใช่เงินก็เงินไปเลยนะมีเงิน
<chuckles>
ใช่ครับ
แบบเงินอมทองด้วย
เงินอมทองค่ะรางวัลนี้มัน
ใช่ครับเงินอมทอง
มันมีความสำคัญก็คือมันเหมือน เป็นการพิสูจน์มาตรฐานของตัวเองแล้วก็ทีมค่ะ ว่าเราทำ ทำงานได้ ได้มีมาตรฐานดีแค่ไหน
อืม
ค่ะ ทั้งคอนเซปต์ของงาน ทั้งรูปแบบของงานค่ะ งานก่อสร้างแล้วรวมถึงพันไม้รายละเอียดต่างๆค่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตของนักจัดสวนทั่วโลกทุกคนนะครับใฝ่ฝันว่าจะอยู่บน showground นี้สักครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับ
ค่ะ
ครับทุกคนก็มุ่งหน้าไปแล้วก็พยายามทำให้ได้ครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นปีนี้ Sanctuary Garden จะแปลว่าพื้นที่ที่ ปลอดภัยแล้วก็สามารถจะมาพักพิงได้จากเรื่องวุ่นวายต่างๆ คอนเซปต์ของงานปีนี้จะเป็น Health and Well-being ก็คือเอ่อให้สวนเนี่ยหรือพื้นที่สีเขียวเนี่ยยกระดับสุขภาพแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน
อืม
ครับเพราะฉะนั้นงานก็จะเน้นเรื่องพื้นที่สีเขียวที่มีผลต่อสุขภาพทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจด้วย
อืม
เราอยาก เอ่อ ให้ทุกคนได้อยู่ในสวนที่ สงบแล้วก็มันมันสร้างกิจกรรมในในสวนได้จริงๆในในแบบที่เราถนัดค่ะค่ะ
อืมแล้วเราคิดชื่อโปรเจกต์ที่เราส่งไปเนี่ยมันชื่ออะไรแล้วก็แนวคิดเราเป็นยังไงครับ
ค่ะสวนของเราชื่อ The Calm of Bangkok ค่ะก็คือเรานำเสนอเมืองหลวงของเราค่ะค่ะให้ให้ผู้คนรู้จักกรุงเทพในมุมที่เราอยากให้เห็นค่ะเดิมทีนักท่องเที่ยวจะเห็นแบบความไม่มีระเบียบของเมืองเราแล้วก็การจราจรที่มันวุ่นวายไปหมดค่ะ
ครับ ครับ
เราก็เลยอยากให้เห็นมุมที่มีซ่อนอยู่ค่ะค่ะว่า The Calm of Bangkok มันมันมีอยู่จริงๆค่ะค่ะ
อืม
เราเลือกที่จะเจาะเอาเอาพื้นที่สงบที่ซ่อนอยู่ในกรุงเทพเนี่ยยกไปเลยทั้งก้อนแล้วไปตีความใหม่
อืม
อ่าไม่ว่าจะเป็นตีความด้วย element ก็ตามหรือตีความด้วย concept ตีความด้วยพื้นที่ตีความด้วยต้นไม้ก็จับมาผสมรวมกันให้เป็น space เล็กๆ
อืม
เอาอ่าทั้งงานหัตถกรรมทั้งอ่าตัวต้นไม้ที่มีกลิ่นอายของตัวกรุงเทพของเมืองเราไ
อืม
อืม
ปให้เขาดู
อืม
ครับในพื้นที่หกคูณหกที่เราได้รับมา
อืม
ครับก็จัดมาผสมผสานกันเชลซีเนี่ยก่อนก่อนจะเข้าไปครับเขาก็จะคัดก่อนคัดดีไซเนอร์ไม่ใช่ว่าดีไซเนอร์ใครก็เดินเข้าไปส่งแอปพลิเคชันแล้วก็สมัครได้เขาจะคัดก่อนเขาจะถามก่อนว่าคุณเคยโชว์ระดับประเทศไหมคุณเป็นดีไซเนอร์มาแล้วกี่ปีทำงานมาขนาดไหนขอ
อืม ครับ
ทำ
ดูผลงานหน่อยแล้วก็ค่อนข้างมีประสบการณ์สูงนิดนึงเขาก็อ่ะเราก็จะผ่านด่านแรก
อืม ครับ
ด่านที่สองก็ผ่านอ่าเรื่องของดีไซน์เขาก็จะส่งดีไซน์แล้วเขาก็จะตรวจว่าดีไซน์เราโอเคไหมคอนเซปต์เราเล่าเรื่องใหญ่พอไหมคอนเซปต์ที่เขาให้เล่าเนี่ยเราจะไม่เล่าเรื่องเล็กกันเล่าเรื่องใหญ่ๆเรื่องปัญหาสังคมยกตัวอย่างเช่นเล่าเรื่องการศึกษาของอ่าผู้หญิงในแอฟริกา
ครับ
เรื่อง
ครับ
อันนี้เป็นยกตัวเรื่องเรื่องสุขภาพ
สุขภาพ อืม
ครับเราก็เลือกที่จะเล่าเรื่องเมืองของเรา
อืม ครับ
ครับนำเสนอเรื่องเมือง
อืม
ครับพอนำเสนอคอนเซปต์ผ่านแล้วเขาก็จะมีผู้รับเหมาไม่ใช่เราเลือกนะครับให้เขาเลือกเรา
ครับใช่
<laughs> ว่าเขาถนัดทำงานให้เราหรือเปล่า
ใช่ครับ ว่าเขาจะยอมรับเราไหม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ณจุดนี้ครับเป็นตัวชี้ชะตาว่าเราจะได้ไปต่อหรือเปล่าเขาก็จะให้มาห้าคนห้าคนเราก็ส่งเมลกลับไป
ทุกคน
ทุกคนเลย
ค่ะ
แล้วก็นั่งรอครับนั่งลุ้นภาวนาขอให้ผู้รับเหมาตอบเรามาสักคนหนึ่งเถอะ
อืม
ค่ะ
สุดท้ายก็ตอบมาแค่คนเดียวครับ
ค่ะ
เหมือนทำบุญร่วมกันมาก็ได้
เออ
<laughs>
ทำงานร่วมกันแล้วก็เริ่มเริ่มสร้างหลังจากนั้นก็ลุยต่อครับเป็นขั้นๆไป
ค่ะ ค่ะ
รูปแบบการประกวดเป็นยังไงครับเราต้องไปจัดยังไง
ทุกอย่างรีโมทหมดเลยครับรีโมทออนไลน์หมดเลยส่งไปที่
ครับ
ทีมที่นู่น
ที่ให้ให้ทีมที่
ยู เค
ที่ ยู เค ทำหมดเลยที่
อ๋อ
ค่ะ
ลอนดอนทำหมด
ทีนี้ระยะเวลาในการทำงานปกติแล้วมันใช้เวลานานแค่ไหนครับ
ครับถ้าเป็นปกติเนาะถ้าไม่มีโควิดครับประมาณหนึ่งปี
หนึ่งปี หนึ่งปี
ตาม
เรา
ครับผม
process อะไรแบบ
ก็ไม่มีช่วงว่างเลยค่ะก็จะมีอะไรทำมาเรื่อยๆ
หนึ่งปีในแต่ละเดือนเขาจะมีให้เราทำตลอดนะครับตร่วจแบบบ้างคุยกับผู้รับเหมาไปประชุมไปบิ๊บเรื่องต่างๆอย่างเงี้ยครับก็มีอะไรให้ทำตลอดเลย
<laughs> ใช ทาง
ถึงจะ
ครับ
อาร์เอชเอส
มาประกวดได้
จริงๆมีระบบ
ก็คือมีระบบที่ดีมากๆค่ะค่ะ
ครับเพราะว่าระบบเขาพัฒนางานคืองานเนี้ยจนถึงวันนี้ครับจากจากงานวันแรก
ร้อยห้าสิบเก้าปี
หนึ่งร้อย ห้าสิบเก้าปี
โอ
ร้อยห้าสิบเก้าปี
้เป็นการประกวดที่เก่าแก่
ครับ
ทำให้เขาชำนาญมากๆค่ะ
มาก
ครับ
ค่ะ
ชำนาญเขาปรับทุกปีเลยครับแม้แต่ปัจจุบันเนี่ยครับกฎก็ยังปรับอยู่เลยปรับให้ทันสมัยที่สุดตลอดเวลา
อืม อืม
แต่ที่
ครับ
น่าดีใจก็คือว่าถึงแม้เขาจะทำมานานนะแต่มาตรฐานเขาก็ยังได้รับความน่าเชื่อถือ
เขาสูงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
อยู่เออ
สูงขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ
แล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆด้วย
สูงขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ
โอ้เพราะฉะนั้นในวงการของการออกแบบและการจัดสวนเนี่ยก็ต้องยอมรับในรางวัลนี้
ผม ครับ ครับ อืม
กันอยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะ
นะครับ
ครับ